ผมได้ไล่เก็บ ตัวระบบไฟนะครับในชุด สามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับที่โดนน้ำนะครับแล้วก็ ในจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็น ไฟเลี้ยงแรมนะครับที่โดนที่โดนน้ำเหมือนกัน แล้วก็เก็บคราบที่ วี จี เอ นะครับพอร์ต วี จี เอ ผม ลองเสียบดูนะครับกระแส standby สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับมีงานซ่อมเช่นเคยเป็นเครื่องของคุณพี่แตนนะครับ โน้ตบุ๊ก Acer มาดูกันนะครับ โอเคนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Acer ของคุณพี่แตนดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ Acer Aspire ดูที่ปลายนิ้วชี้ผมนะครับ Acer Aspire E หนึ่งสี่สามหนึ่ง อาการคือเปิดไม่ติด ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบ supply ก่อนเลยนี่ครับ ขึ้นกระแส standby ต่ำมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ กดเปิดเครื่อง เปิดไม่ติด เปิดไม่ติดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่าเป็นที่อะไรครับ เราได้แกะเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ทีนี้มาดูกัน เบื้องต้นผมได้สังเกตก่อนเลยนะครับสังเกตเมนบอร์ดก่อนเลย นี่ครับ โดนน้ำมาคราบสนิมเยอะมากเลยครับที่พอร์ต วี จี เอ นะครับ แล้วในตำแหน่งอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับกับ นี่ครับ โดนสนิมนะครับโดนน้ำเลยเต็มๆนะครับชุดนี้ ไม่มั่นใจว่าเป็นไฟชุดอะไรครับแล้วก็สามโวลต์ห้าโวลต์นะครับชุดนี้สามโวลต์ห้าโวลต์แน่นอน ดูอุปกรณ์ตัว C นะครับนี่ โดนน้ำชุดนี้นะครับตำแหน่งหนึ่งจุดตรงนี้นะครับก็อีกหนึ่งจุดตรงนี้ และก็อีกหนึ่งจุดตำแหน่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะไล่ทำความสะอาดและเก็บไฟกันก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเปิดติดไหมนะครับกับอีกหนึ่งจุดนะครับ มองเห็นพอดีตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับปลายมือมือผม โอเคเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดและลองทำอุปกรณ์ที่ว่า โดนน้ำก่อนเลยนะครับ ผมได้ไล่เก็บ ตัวระบบไฟนะครับในชุด สามโวลต์ ห้าโวลต์นะครับที่โดนน้ำนะครับแล้วก็ ในจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็น ไฟเลี้ยงแรมนะครับที่โดนที่โดนน้ำเหมือนกัน แล้วก็เก็บคราบที่ วี จี เอ นะครับพอร์ต วี จี เอ ผม ลองเสียบดูนะครับกระแส standby มาแล้วนะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆดูครับ นี่กระแส standby มาแล้วนะครับของเครื่องผมใช้ supply ตัวนี้ อ่าท่านผู้ชมดูนะครับ ผมจะกดเปิดเครื่องเลยแล้วกันผมยังไม่ใส่ sink นะครับผมเอาออกมาทำความสะอาดให้ด้วย นี่ โอเคกดเปิดเครื่องนะครับ กระแสมา ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ดับไป นะครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ดับไป ศูนย์จุดเจ็ด นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่แรมด้วยนะครับ แรมน่าจะเสียด้วยเพราะไฟเลี้ยงแรมชุดนี้ครับช็อต โอเคเดี๋ยวผมเอาแรมจากทางร้าน test ดูก่อนนะครับ นี่ครับแรมจากทางร้านนะครับ ใส่เข้าไป โอเคแล้วผมใส่ ยู เอส บี tester ด้วย นะครับ โอเค เสียบสายไฟเลย ยู เอส บี tester ร้องเลยนะครับ ร้องแปลกๆนะครับ แต่กระแส standby ปกติกดเปิดเครื่องเลย ยู เอส บี tester เงียบเลยนะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นี่ ยู เอส บี tester ร้องนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ อ่าวางซิลิโคนก่อนเดี๋ยวผมจะวางซิลิโคนใหม่เลย และก็ วางซิลิโคนก่อนเลย วางซิลิโคนเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะลองต่อดู test ดูว่าขึ้นภาพไหม ว่ามีภาพมาหรือเปล่านะครับและยังมีส่วนอื่นที่เราต้องตรวจเช็คกันอีก ไปตามขั้นตอนนะครับทีละนิดทีละหน่อย โอเคเดี๋ยวผมประกอบ สิงก่อน สิงพัดลม โอเคประกอบเข้าไป เสียบเลย เดี๋ยวผมจะประกอบเลยนะครับ ประกอบเพื่อเทสกันเลยแต่แรมเสียแน่นอนนะครับแรมของลูกค้าเสียแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา กันครับ เราจะวางเพื่อเทสก่อนนะครับว่ามีภาพมาไหม โอเค จ่ายไฟเลย นี่อันนี้ครับ ยู เอส บี Tester ร้องอยู่แหละ กดเปิดเครื่อง อ้าวขึ้นภาพแล้วครับ แต่ว่าจอจะเป็นจุดเป็นดวงอย่างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้าอีกครั้งนึงครับ เดี๋ยวผมจะต่อก็เก็บข้อมูลฮาร์ดดิสก์แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี ก็หมดนะครับ ก็เก็บข้อมูลด้วย อ่ามีเสียงร้องแก๊ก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  แล้วก็ test กันทั้งหมดว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมไปดูกันครับ ครับท่านผู้ชมครับผม ขั้นตอนนี้ผมได้ประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ มีแต่คีย์บอร์ดที่ผมยังไม่ใส่ลงไปมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ ผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วแบตเตอรี่ขึ้นสถานะไฟหน้าเครื่องนี่ครับตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ขึ้นสถานะชาร์จนะครับแต่กระแสไม่กินแสดงว่ากระแสไม่ขึ้นประมาณนี้คือแบตเตอรี่เสื่อมแน่นอนนะครับอันดับหนึ่งเลยที่ผมเจอ และ อีกอย่างดูนะครับที่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แรมนะครับแรมช็อตแน่นอนของท่านลูกค้าช็อตนะครับ แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี นะครับ และก็ capacitor นะครับในชุดสามโวลต์ห้าโวลต์นะครับ และก็ นี่ครับ ตัวเล็กมากจะมองไม่ค่อยเห็นอันนี้คือ ตัวที่ช็อต ครับขั้นตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะ เปิดเครื่องเลยนะครับ แบตเตอรี่ไม่เก็บไฟเลยแน่นอนนะครับผมใช้ supply ตัวนี้ นี่ครับ คีย์บอร์ดน่าจะเสียด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใช้คีย์บอร์ดนอกแล้วกัน ผมต่อแพรเข้าไปแล้วนะครับคีย์บอร์ดคือ ผม ยังไม่ได้วางลงไปเลยนะครับแค่ต่อแพรไว้อย่างนี้ครับโอเคผมกด enter นะครับใช้คีย์บอร์ด มีเสียงร้องนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับเสียงร้องแบบนี้คือคีย์บอร์ดค้างแน่นอนโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะถอดกันเลย พลิกมา โอเค ถ้าคีย์บอร์ดค้างอย่างนี้ผม ผมถอดแพรให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งกันอีกทีว่าคีย์บอร์ดเสียด้วย อ่าจะเงียบไปแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ร้องแล้วครับไม่ดังแล้วโอเค เสียงแบบนี้สันนิษฐานได้เลยว่าคีย์บอร์ดค้างนะครับ ไอ้ผมใช้คีย์บอร์ดนอกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเข้า โอ เอส แล้วบูตมาแล้ว จอจะเป็นดวงอย่างนี้ด้วยนะครับ สี่ดวงเลยครับ เขาน่าจะเรียกว่า dot หรือ dead นี่แหละครับ ผมไม่ค่อนข้างไม่ค่อยมั่นใจว่าน่าจะเรียกเป็น dead นะครับ ถ้า dot น่าจะเป็นจุดสีขาว เพื่อนๆท่านไหนที่ทราบก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ สีดำๆแบบนี้เรียก dot หรือ dead นะครับ โอเค เข้า Windows แล้วนะครับ และเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คว่า Wi-Fi ใช้ได้ไหมเว็บแคมใช้ได้ไหมไมค์ใช้ได้เปล่า ดี วี ดี ใช้ได้ไหม แล้วเราจะแจ้งท่านลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมตัวเสียให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ผมไม่เก็บตัวเสียแล้วนะครับ ช่วงนี้โต๊ะมันรกนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับ อ่า C สองตัว C เอส เอ็ม ดี สองตัว C Solid สองตัว แล้วก็ อ่า แบตเตอรี่ อาร์ ที ซี แล้วก็แรมนะครับ ดี ดี อาร์ สาม โอเค นะครับ อันนี้ผมทิ้งเลยนะครับ ผมให้ลูกค้าดู ผมแค่ถ่ายเป็นคลิปไว้แล้วก็ทิ้งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตรวจเช็คโปรแกรมให้ แล้วก็แจ้งท่านลูกค้า โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์นะครับ ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามหรือสอบถามอาการเสียยังไงนะครับ คอมเมนต์ในคลิปได้เลยนะครับ ด้านล่างคลิปหรือด้านบนคลิปนะครับ สำหรับด้านบนคลิปก็คือทาง Facebook นะครับ แต่ว่าถ้าด้านล่างคลิปก็จะเป็น YouTube และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ สามารถแอดไลน์มาถามหรือโทรมาถามก่อนได้นะครับ ราคาก่อนซ่อม ยินดีให้คำปรึกษาฟรีๆนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ด้านด้านล่างหรือด้านบนคลิปได้นะครับ ผมจะได้ ไล่ตอบคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมได้ test ไมค์ให้ด้วยนะครับ นี่ไมค์ในเครื่องใช้งานได้นะครับ และเว็บแคมใช้งานได้แต่มัวมัวหน่อย น่าจะเป็นเพราะว่า มีคราบมดอะไรเข้าไปด้านในนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งตรงนี้เลยมัวมัวและ สรุปเลยว่า โปรแกรม Windows เสียนะครับ ผมคลิกขวาเลือก Manager นะครับ ไม่ได้นะครับ Error เลยเป็น Windows เจ็ด และต่อคีย์บอร์ดนอกนี่ครับ มีเสียงดังก๊ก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 นะครับ แต่ใช้งานไม่ได้ คีย์บอร์ดไม่ได้เสีย ยู เอส บี ไม่ได้เสียนะครับ นี่ครับผมได้เสียบไปนี่ครับ Detect นะครับ แต่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับผม